เวอร์แพนแลนสไลด์ซับล่าสุดใหม่ละลายไวกว่าเดิม ชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกผลใหญ่เหลือเกิน พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์ผลผลิตมากมี แถมปลอดภัยเหลือเกิน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่นวัตกรรมใหม่ที่ใช้ไรกว่าเดิมครับซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรครับวันนี้เราเดินทางมาที่หมู่ 14 ครับบ้านพุกำครับตำบลบ้านซ่องอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่นี่ครับเจ้าของสวนเขาบอกว่าเขามีทุเรียนนะครับหมอนทองอยู่ 161 ต้น อายุของทุเรียนนั้น 24 ปีเขาก็บอกว่าโอ้โหดูแลมากันตั้งนานทั้งใช้เคมีใช้อินทรีย์บวกเคมีนะครับแล้วก็ใช้สารต่างๆในการบำรุงดูแลรักษาจนเนี่ยครับเมื่อตอนที่อายุทุเรียน 23 ปีคือปีที่แล้วเนี่ยปี 67 เขาก็ดูแลเหมือนเดิมแต่ปรากฏว่าพอเก็บผลผลิตไปต้นเสียหายต้นโทรมไฟท็อปต่างๆที่เป็นโรครากเน่าโคนเน่าอะไรต่างๆเกิดขึ้นกับต้นมากมายใบก็เสียหายนะครับกิ่งก้านสาขาก็เสียหายต้นไม่สวยไม่งามก็ปรากฏว่าที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์มาแนะนำให้ใช้ตอนแรกเขาบอกว่าเอ๊ะมันจะดีจริงหรือเปล่าแต่พอหลังจากใช้ไปแล้วครับโอ้โหใบมากิ่งก้านสาขาต้นสะอาดสวยงามจากปีที่แล้วครับ ได้ผลผลิตมาอยู่ที่10 ตันปีนี้เธอบอกว่าหลังจากดูแลบำรุงรักษามาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนบัดนี้ครับเธอบอกว่ามาดูสิ50 ตันเห็นหลังจากนี้ไปเป็นอย่างไรนั้นมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ที่ปรึกษาเจ้าของสวนครับ เจ้าของสวนช่วยแนะนำตัวด้วยครับ
ชื่อออมพิษณประสม อยู่หมู่14บ้านพรุกำตำบลบ้านช่องอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
มีชื่อเล่นไหมครับ
มีชื่อเล่นชื่อออม
ชื่อออมนะครับแปลว่าคอยเก็บเงินเก็บทองตลอดเวลานะครับดังนั้นพาดไปที่ท่านที่ปรึกษาครับเป็นอย่างไรช่วยแนะนำด้วยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมครูวัฒน์ครับธวัชชัยยอดประกานะครับ คราวของบริษัท WCI
ครับ
นะครับแล้วก็มาเจอกับพี่ออมพิษได้ยังไง
ครับ
นะครับวันนั้นในการเริ่มต้นก็มาเจอโดยบังเอิญนะครับแล้วก็มาเห็นต้นทุเรียนของพี่เนี่ยโทรมนะครับเมื่อโทรมแล้วผมก็บอกว่าพี่วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ชื่อว่าคู่หูมหัศจรรย์2ตัวนี้ครับมันสามารถที่จะแก้ไขฟื้นต้นและสามารถที่จะสะสมอาหารแล้วก็ทำลูกได้นะครับแต่วันนั้นเนี่ยพี่เขาไม่เชื่ออาจารย์ครับ
ไม่เชื่อ
ครับ
ไม่เชื่อครับ
ไม่เชื่อ
ครับ
ใช่
ถามพี่พิษพี่ออมพิษนะครับพี่ออมพิษครับตอนนั้นตอนที่ครูวัดเข้ามาหาเรานั้น เขานัดกับเราก่อนไหมหรือว่าเขาเดินเข้า
ไม่ได้นัด
ไม่ได้นัดด้วย
ค่ะ
เดินเข้ามาหาเราเลย
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้านเขาเดินเข้ามา
เขา เขาติดตามเฟซอยู่เห็นโอมเลยอย่างอื่นอ่ะการพ่นอะไรเนี่ยเขามาถึงว่าพี่โอมลองใช้ตัวนี้ดูไหมพี่โอมมีสวนก็ลองใช้ดูแต่ว่าไม่เชื่อ
เอ้า
ทำไมไม่เชื่อคือมันเขามาเสนอตั้งหลายอย่างเราก็ไม่เชื่อกับสิ่งนั้นนะ
ก็หมายความว่ามีหลากหลายผลิตภัณฑ์
ใช่
เข้ามาหาเรา
ใช่
เราไม่เชื่อแล้วทำไมถึงไปตกหลุม
เนี่ย แกท้าให้ลงแกว่าให้พ่น3 รอบป่ะ
รอบที่สี่มาดู
ใช่ใช่
อ๋อเหรอครับ
ครับผมบอกพ่น3 รอบรอบที่สี่มาดู
บอกเลยว่าท้าให้ลอง
ใช่
ท้าครับ
รอบที่4จะมาดู
ใช่ใช่
ครับ
ตอนที่เราพ่นไปนะเราเริ่มใช้ตั้งแต่เดือนไหนครับตอนนั้น
เดือนพฤศจิกา
ต้นเราเป็นยังไง
ต้นทุเรียนโทรมแล้วไอ้โรคท็อปก็มีเยอะเป็นเดี่ยว
ครับ โอ้
ใบเนี่ยมันจะเหลือน้อยแต่ว่าตอนนี้มันก็ดีทุกส่วนเลย
ครับ
ใบเริ่มจะเป็นมันแล้วใบเขียวและต้นก็อวบขึ้นกว่าเดิมค่ะ
โอ้โหครั้งที่4เป็นอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
ตอนพ่น4รอบนั่นนะเกิดอะไรขึ้นกับดอกกับผลของเราครับ
มันดอกติดเยอะมากดอกติดเยอะแล้วก็ติดลูกติดอะไรช่วงฝนมามันก็ไม่ค่อยหลุดร่วงนะ
ปีนี้ฝนเยอะ
ใช่
ทุกทีดอกจะร่วงถ้าฝนเยอะ
ร่วง
ด้วยที่เราทำมาตั้ง24ปีเนี่ยถูกไหมครับ
ค่ะ
เข้าใจหมดเลยพอดอกมันไม่ร่วงดอกติดดีและดอกมันเยอะด้วย
ใช่ดอกติดเยอะ
ลักษณะดอกนี่เป็นยังไงตามที่เราเคยเห็นมา
ดอกมันจะบวมสวยอ่ะดอกเขียวแล้วขั้วก็จะยาว
ดอกสมบูรณ์
สวย ดอกสมบูรณ์มาก
สมบูรณ์มากด้วยนะครับเติมเข้ามาว่าสมบูรณ์มากเข้าไปด้วยแล้วพอมันติดเป็นผลแล้วครับ
ค่ะ รู้มาติดเป็นผลและลูกทรงก็จะสวยทรงก็จะยาวสวยหนามเขียว
โอ้เหรอฮะ
ประทับใจมากเลย
ประทับใจทุกเรื่องเลยนะครับ
ค่ะ
นี่ยิ้มไปพูดไปนะครับครูวัดเองก็รองรับความรู้สึกนั้นได้ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วพี่ออมใช้อัตราส่วนยังไงในการที่ดูแลว่ามันถึงขั้นนี้ได้อะตอนนั้นครูวัดเขาบอกไหมเขาบอกว่ายังไง
ตอนแรกเขาก็บอกว่าใช้ 1,000 แต่ว่าอมใช้ระยะแรกๆให้มันเข้มข้นหน่อยน้ำ 1,000 ลิตรใช้ชุดหูไป2เลยสอง
อ
โอ้
ชุด
ืม
โห ขนาดเขาแนะนำชุดเดียว
เข้มข้น ใช่
แต่ด้วยเรามั่นใจแล้ว
ใช่
เลยใช้2ชุดเลยน้ำ 1,000 ลิตร
ใช่ ใช่
ก็ได้เห็นว่าลูกมาเต็มถูกไหมครับ
คน เต็ม
ลูกขนาดเนี้ย161ต้นอายุ24ปีแตกต่างกับตอนอายุ23ปียังไงครับ
ปีที่แล้วมันไม่ค่อยติดเยอะนะ
ครับ
มันบางต้นก็ติดบางต้นก็ไม่ติดแล้วก็มันจะเป็นโรคไปด้วยทุเรียนไม่ค่อยสวย
ปี67ที่ผ่านมานั้นนะครับตอนที่เขาอายุ23ปีนะมันมีติดกี่ต้น
ติดสัก100 ต้น
161ได้ติด100ต้นแล้วได้ผลผลิตมากี่ตัน
ร้อย ได้แค่10 ตันประมาณนั้นแหละ
10 ตันประมาณนั้นแหละนะครับปีนี้เราเห็นผลผลิตเนี่ยนะครับ
เยอะ
ดอกผล161ต้นติดกี่ต้นครับ
160ก็ติดทุกต้นติดทุกต้นเลย
โอ้สุดยอด
ก็เรียกว่าติด 100%
ค่ะติดทุกต้นเลย
100%
ดีใจไหม
ดีใจมาก
คำว่าดีใจมากนี่นะครับหมายความว่าดีใจมากมันต้องติดแล้วแล้วมันคงอยู่ด้วย
ใช่มันคงอยู่ไม่ค่อยหลุดร่วงเลยติดเยอะติด
ติดเยอะด้วยไม่หลุดร่วงด้วย
ใช่
รูปทรงน้ำหนักเป็นยังไงเล่าให้ฟังครับ
ลูกทรงเนี่ยลูกทรงจะเต็มทุกทรงเลย
ทุกภู
ทุกภูแล้วก็ไอ้น้ำหนักมันจะดีแล้วทรงน้ำก็จะเขียว
อ๋อ น้ำเขียว
น้ำหนัก
น้ำหนักดี
ค่ะ
ภูเต็ม
ภูเต็ม
ถ้าลูกหนึ่งเนี่ยมันตกสักกี่กิโลต่อลูกครับผม
มีถึง3 4 5มีถึง 6 กิโลประมาณ
โอ้
3 4
เหรอครับ
นั้นแหละโดยประมาณ
5 6เข้าไซส์หมด
เข้าไซส์หมดเลย
เข้าไซใช่
ครับ
เรียกว่าลงกล่อง
ใช่ลงกลง
ลงกล่อง
เหมาะแก่การที่จะทำมาค้าขายคนมาตัดก็จะชอบใจ
ใช่ใช่
161 ต้นเนี่ยต้นที่มีมากสุดเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ประมาณ200ขึ้นเลย 200 ลูกค่ะ
200 ลูก
ต่อต้น
โอ้ยเมื่อกี้
ต้นใหญ่ๆอ่ะ
แอบคุยกับหลวงไข่บอกบางต้น300จริงไหม
ก็มีที่มันใหญ่สุดอ่ะ
เหรอฮะ
ต้นที่ใหญ่สุดมันก็มีถึง
ต้นใหญ่สุดถึง 300 200 ลูกก็มีอายุ24
ค่ะ ค่ะ
ปี
จ้ะ
ถ้าเฉลี่ยเนี่ยต้นหนึ่งเนี่ยถ้านับโดยสายตาเนี่ยประมาณสักกี่ผลต่อต้นครับ
7 80 80 90
7 80 90 เฉลี่ยแล้ว
ซาเลียว
ถ้า161 ต้นเนี่ยครับ วันนี้
ใช่
ถ้าเรานับ7 80นะครับ60 70 80เนี่ย มันจะได้กี่ผลกันเอาครับทั้ง161ต้นเนี่ย
ทั้งหมด
ประมาณกี่หมื่นผลกัน
ประมาณตกหมื่นกี่หมื่นอ่ะ12,000เหรอ
12,000 13,000มะ
ใช่12,000 13,000
อันนี้แบบต่ำสุดนะคำนวณในใจแบบต่ำสุด
จ้ะ จ้ะ
12,000 13,000 คูณเข้าไป ท่านทั้งหลายครับขนาดนี้ในใจคูณแล้วประมาณกี่ตันครับ50 ตันถึงไหม
50 ตันได้
ได้
ได้จ้ะ
บอกตัวไหนเป็นตัวนั้นครับ
ค่ะ
เพราะสิ่งที่เราเห็นนั้นครับเราได้พูดคุยมาเบื้องต้นว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันประจักษ์แก่สายตาจาก10
ประมาณได้
ตันนะครับมาเป็นที่50 ตัน
10 ตัน
ให้เห็นได้ชัดเลยว่า5 เท่า
ใช่ครับ
นี่คือสิ่งที่ความสมบูรณ์อย่างนี้ครับผมถามอีกนิดเดียวปีที่ได้10 ตันนั่นนะ เราใช้ต้นทุนทั้งเคมีทั้งอินทรีย์เคมีทั้งยาปราบศัตรูพืชต่างๆเราใช้เงินงบประมาณไปสัก กี่แสนกี่ล้านกันครับ
ประมาณแสนกว่า
แสนกว่า
เมื่อปี
แสนกว่า
ใช่
ได้มา10 ตัน
จ้ะ
ปีนี้ได้50 ตันเนี่ย เราได้ เสียงบประมาณต้นทุนไปเท่าไหร่ครับ
ก็แสนกว่าอยู่เหมือนกันแหละ
เอ้า
ประมาณ
เพราะว่า
แสนกว่า
มาใช้คู่หูมหัศจรรย์นะ
แต่ว่า แสนกว่าแต่ว่าผลผลิตเพิ่มขึ้น
ใช่
เพิ่มขึ้น 5 เท่า
ครับ
ใช่
แสนกว่าเพราะมันมียาตัวอื่นด้วยถูกไหมครับ
5 เท่า
ใช่
มาประกอบแล้วก็การดูแลรักษาอะไรด้วย
ใช่
ใช่
ครับ
ซึ่งเราเข้ามารวมแล้วเราเสียต้นทุนไปแสนกว่าบาท
กว่า
เท่ากัน
ใช่
อย่างเนี้ยเราอยากจะบอกเพื่อนพ้องพี่น้องนักการเกษตรยังไงครับว่า สิ่งที่เห็นว่ามันได้ตัวเลขที่ชัดนะครับแล้วก็ต้นทุนที่ชัด แล้วก็การที่เราเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์เป็นอย่างไรช่วยบอกพี่น้องนักการเกษตรด้วยครับ
ผมก็ว่าถ้าเพื่อนๆที่ว่ายังลังเลอะไรอยู่อ่ะ ก็มาหันมาใช้กูหูได้ดูนะคะเพราะว่าอมใช้แล้วเห็นผลชัดเจน ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับวันนี้ตอนนี้ คือประทับใจมากแล้วแกก็จะใช้ต่อไปยาวๆไปเลยว่าชัดเจนดีชัดเจนจริงๆใช้แล้ว
ครับถูกใจชัดเจนนะครับอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นต้นแบบที่สำคัญในฐานะที่ครูวัดครับได้นำความรู้ดีๆ ความรู้สึกดีๆทำให้พี่ออมถูกใจพี่ออมประทับใจอย่างเนี้ยครูวัดอยากจะบอกอะไรเพื่อนนักการเกษตรที่ครูวัดได้ไปติดตามได้ไปดูแลสวนเขาครับเรียนเชิญครับ
ครับก็อันดับแรกก็ต้องขอบคุณพี่หลวงไข่กับพี่ออมก่อนที่ตัดสินใจใช้ความเชื่อที่ไม่เชื่อในวันนั้นที่เจอกันนะครับผมมาเจอต้นทุเรียนกับสำหรับวันนี้ผมภาคภูมิใจที่สุดกับวันที่มาเห็นต้นทุเรียนที่ มันเป็นก้านธูปหรือว่าภาษาบ้านเรามันเป็นเรียวนะครับเหมือนกับเรียวไม้กวาดเนี่ยแล้วผมบอกพี่ออมนะครับพี่ออมตัดสินใจใช้ชุดนี้นะครับไม่เกิน3รอบรอบที่4ผมมาดูผลงานของการใช้ผลิตภัณฑ์3เกลอเวิร์นแพนก็แนะนำให้พี่เขาฉีดดินนะครับในอัตราที่บวกเข้าไปนะครับตามสูตรที่บริษัทกำหนดมาและหลังจากนั้นก็ให้มาฉีดชุดทำใบนะครับแล้วก็มาถึงลูกแล้วก็ยังไม่ได้เคยเข้ามาเลยนอกจากส่งของให้พี่ออมตลอดเวลาแต่พี่ออมก็รีวิวตลอดเวลาในเฟซนะครับจนมาถึงวันนี้มาถึงแปลงเนี่ยก็บอกตรงๆว่าต้องขอบคุณบริษัท WCI หรือว่า World Class Innovation จำกัดนะครับที่ผลิต คู่หูมหัศจรรย์ขึ้นมาให้กับชาวสวนทุเรียนและก็มีปุ๋ยทางดินตราหญิงเกษตรนะครับ เข้ามาอีกหนึ่งตัวที่เป็น3เกลอทำให้ชาวสวนสามารถลดต้นทุนได้แปลงนี้อาจจะไม่ลดนะครับ100,000 เท่าเดิมแต่ว่ามูลค่าเพิ่มขึ้นไปถึง5เท่านะครับเป็น50ตันก็ถือว่าวันนี้เนี่ยประสบความสำเร็จผมเองก็ต้องดีใจกับพี่ออมพิษด้วยนะครับที่ได้ตัดสินใจใช้ตัวนี้แล้วก็ตัดสินใจใช้ 100% ถูกต้องไหมครับหลังจากนี้ก็ใช้ตลอดเลยนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับ
โอ้โหนี่คือพลังแห่งต้นแบบของการลดต้นทุนพลังแห่งต้นแบบที่เพิ่มมูลค่าพลังแห่งต้นแบบในการทำให้สูงสุดของราคาของผลผลิตที่มีคุณภาพสูงวันนี้เราทั้ง3ครับมีความภูมิใจเพื่อการยั่งยืนทางการเกษตรโอกาสหน้าเจอกับต้นแบบดีๆอย่างนี้ทั่วประเทศครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคสุดยอด
3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนยั่งยืนเย้